เป็นยังไง
ยายเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ย ไปถากหุ่นบักแตงมาเช้าเหนื่อย
เตี้ยโอ้
เอาแตงมาขายค่ะอันซื้อบักแตงบ่
โอ้เอาแตงมาขายติเนี่ย
เออ
โอ้
ซื้อบ่ซื้อบ่
ตาแตงเจ้ามาแต่ไสเนี่ยจะปลูก
แตงข่อยปลูกเองแตง
เตี้ย
บ่มีสารพิษเลยเนี่ยข่อยนั่งเอาหุ่นเพียเพียเนี่ยเสียมข่อยไปเอาหุ่นมาเหนื่อยๆเนี่ย
นี่น่ะ โอ้มาแต่เอาหุ่นดอกก็เลยเก็บแตงมาขายพร้อม
เออ เออ
เตี้ย
เออซื้อซอยซื้อข่อยแน่
ตา โอ้เนาะเจ้าคือมันแท้
บ่มันสิได้กินติ
เจ้าเฮ็ดหุ่นแล้วเหรอเตี้ย
บ่ทันแล้วดีดอก
เตี้ย
ซอย
ได้สามเขายัง
ไปสามมาแล้วก็มาเอาหุ่นบักแตง
เตี้ย
เออ
เอาหุ่นบักแตง
เออ
สามเขาแล้วแล้ว
เออ
เฮ็ดนาแล้วแล้วติเนี่ยเท่าๆเนี่ย
เออ ตามให้ลูกแล้วแล้ว
ตาเก่งแท้ วันนี้เลยเอาหุ่นบักแตงบักแตงในเจ้ากับปลูกเองเจ้า
เออ
ปาติโถ
นั่งเอาหุ่นเหนื่อยมาซอยซื้อแน่พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อขนมข้าวต้มกิน
เตี้ย
เออ
โอ้ยายเอ้ยยาย สิซื้อซอยบน คือน้อยๆแท้
น้อยๆก็ขายตามน้อยตัวหน่วยละ10 บาทเอาไปเป็นหยังนั่นน่ะ
นี่น่ะ
เออ
เตี้ย หน่วยละ10 บาทไปสั่นพี่น้องอันนี้หน่วยละ10 บาทคือกันละวะนี่
เออ10 บาทเมื่อน้อยใหญ่ก็ได้
เตี้ย
เออ
โอ้เราขาย10 บาทหมดพี่น้องเป็นตะกินเป็นตะกินเนี่ย10 บาทหมดหน่วยใดก็ได้เนาะ
เออ เรียกเอา
โอ้ ตาติโถ ปลูกหลายบ่ยาย
บวกงานหนึ่งพู้นแหล้ว
เตี้ย
เอองานหนึ่งก็ห้องบักใหญ่พู้นแหล้ว
กลางแมนงานหนึ่งห้องบักไง ปลูกยามฝนได้กินเนาะมันปลูกไว้น้ำขังคูสาคูห่วยเตี้ย
เออ เออ มันนั่น
อ๋อ
ฝนสูบหลายมันอยากตกกับลูกแน่
โอ้ ฝนสูบมันอยากตกนรก
เออ
เออเนาะกะแมน ตัวโอ้ มาซื้อบักแตงซอยเราเนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้นี่เราเฮ็ดเองเราเม็ด ใหญ่ขาไม่ใหญ่เตงนี่เฮ็ดเองเรา อันข่อยอยากซื้ออยู่แต่ว่าหน่วยน้อยหลายก็หน่วยละ10 บาทคือกันหน่วยใหญ่ก็หน่วยละ10 บาทคือกัน ก็หน่วยใหญ่ข่อยก็อยากได้หน่วยใหญ่อยู่เอ้าหน่วยใหญ่มันก็เป็นจังซี่
หน่วยนี้บ่เอาตินี่หน่วยนี้บ่เอาติ
โอ้มันก็เป็นจังซี่ยาย
โอ้ย มันเปียกอันนี้ซื่อๆดอกข้างในมันดีอยู่
เตี้ยโอ้เตี้ย
เออ
โอ้เจ้าจะถิ่มเด้อ
ข้างในมันดีอยู่
โอ้
เจ้าสิเอาเจ้าก็เอา
โอ้ โอ้ หน่วยนี่นะเดี๋ยวเบิ่งข่อยไปเอามีดมาปาดเบิ่งกันเด้อมันเสียบ่หน่วยเนี่ย
เออ เออ เอามาปาดเบิ่ง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเอามีดมาปาดเบิ่งก่อน พอสิซื้ออยู่ดอกกันแม่นั่นอ้าวนี่เบิ่งสิปาดเบิ่งเนาะเอ
อืม
อ มันบ่เน่าติเจ้าว่าโอ้ยมันแดงดีของเราอีหลีพี่น้อง
นั่นน่ะ แดงบ่ สิ
ปาดแดงดีอีหลีพี่น้อง
อันบ่เสียมาเบิ่งมาเบิ่ง
ปาดพี่น้อง ปาดยายเจ้าปลูกบักแตงเป็นเนาะ
ก็ปลูกเป็นแล้วบ่ได้ปลูกตายเด้ล่ะ
<laughs> ปลูกบักแตง อัน ป๊าด เดี๋ยวเบิ่ง พี่น้องคะ ป๊าด ก็นั่น
นั่น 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 นั่น
โอ้ย ให้ข้อยซิมแหน่เด้อ
ซิมโลด ซื้อบ่
พี่น้อง แซ่บ แซ่บ
บอกว่าบ่เชื่อ
พี่น้องก็แซ่บ ข้อยก็บ่มีเงินยาย
โอ้ย จะแม่นเจ้ายากเนาะ สิซื้อก็บ่ซื้อ โอ้ย จะสิกินเถอะ อื้อ ยากหลาย ซื้อก็บ่ซื้อ
โอ้ย
ข้อยปลูกยากปลูกแค้น คือหยังเนี่ย จักว่าคือหยัง จะกินเถอะ ข้อยก็เอาของข้อยคืนไป ข้อยไปขายคนอื่นก็ได้ดอก
ป๊าด ลูกบาทแม่ค้าแท้แล้วมั้ง
ต่อได้ต่อดีเว้ย
แล้วเบิ่งพี่น้อง อ้าว ข้อยกำลังซิมอยู่ แม่ค้าเครียด แม่ค้าเครียด แม่ค้า ป๊าด พี่น้อง โอ้ ข้อยก็เสียดายอยู่เด้พี่น้อง ข้อยกำลังสิต่อลาว ลาวก็เครียด ลาวเครียด ลาวเหวี่ยงเลย พี่น้องคะ เดี๋ยวเบิ่ง แซ่บ แซ่บของลาว ข้อยว่าสิต่อกดราคาจักหน่อยเนี่ย ลาวก็ <laughs> หอบหนีไป เอา พี่น้อง เอา ตาเสียดายแหม วู้น่ะ แซ่บซ้ำแหมพี่น้องคะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ยายแมวกับยายอำคาค่ะ